ถ่าย เอ็ม วี พี่ไม่อยู่
พี่กบไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
อ๋อวันนั้นพี่กบไปหาพิตตี้จำได้แล้ว
เอ้า ใช่ใช่พี่ไปทำงานพี่ไปทำงาน
เออ ชื่ออะไรนะพี่เพชรชื่อ
พี่พี่ไปทำงานจ้ะ
อะไรนะ
เอ่อชื่ออะไรนะมุนีมุนีหรือว่าอะไรกิบอะไรสักอย่างหนึ่งจำ
มูนี
บ้า
ไม่ได้
มูนีมูนีมูนีป่ารัดก้าถ้ามันเพลงอีกเพลงหนึ่ง
น้องพลอย น้องพลอยพี่กบพูดอยู่น้องพลอยน่ะ
น้องพลอยด้วย น้องพลอยด้วยโอ้ยเอาเข้าไปแต่ละคนเอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องพี่เพชรพี่เพชร
ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันนั้นได้ทำผิดไป ไม่เคยคิดว่าเธอรู้สึกอย่างไร ขอโทษที่ฉันนั้นเอาแต่ใจ ไม่เคยได้รู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร ตอนนี้ฉันรู้ตัวแล้วได้โปรดอภัย
โอ้โห
โอ้โห
เอาเว้ยเอาเว้ยเพชรเข้ามาขนาดนี้แล้วอ้อนอย่ายอม
นี่ขนาดร้องสดนะเนี่ย
อ้อนน้ำตาไหลเลยยังครับ
อ้อน ไม่ไม่ของอ้อนพี่ให้ฝากผลงานเลยแล้วกัน <laughs> อะไรอะเพชร
อะไรกันครับเนี่ย
พี่
น้องเขาเป็นผู้หญิง
กบ